สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะวันนี้แม่ดวงอากาศร้อนๆวันนี้พามากินมะม่วงนะคะ มะม่วงเอ่ออกร่องแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องค่ะแล้วก็จะมีน้ำกะทิฉ่ำๆอันนี้ก็คือ ของหวานค่ะ มีเม็ดอันนี้ด้วย เม็ดเอ ถั่ว ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วนี่แหละ ถั่วอะไรก็ถั่วแม่ค้าให้มาเราก็ใส่ไปค่ะวันนี้ตัวเล็กนอนพูดดังก็ไม่ได้นะคะพูดดังเสียงดังไปก็ไม่ได้ค่ะวันนี้จะพามากินมะม่วง อากาศร้อนๆไม่รู้จะกินอะไรค่ะแบบว่ามันกินอะไรไม่ค่อยลงอ่ะก็เลยต้องหามะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะมากิน คลายร้อนเนาะเพราะว่าร้อนมาก แบบจะเทกะทิให้มันฉ่ำๆไปเลยค่ะ กะทิอกร่องค่ะมะม่วง <laughs> พูดผิดมะม่วงอกร่องกินกับข้าวเหนียวมูนค่ะ มาค่ะมาลงมือกินพร้อมๆกัน ครึ่งกิโลค่ะ <laughs> จะกินหมดไหมข้าวนะข้าวนะมะม่วงโลครึ่ง หวาน หวานของมะม่วง ฉ่ำๆ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวง นะคะที่ให้เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ดวงด้วยนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอขอบคุณมากๆมาค่ะมากินของหวานด้วยกัน ดับร้อนค่ะ เมนูดับร้อน อากาศร้อนมาก นี่แบบมีดอกมะลิด้วยนะ ดอกมะลิหอมๆ ตัวเล็กนอนค่ะ ตัวเล็กเขานอน ก็เลยมานั่งกินคนเดียวพูดคนเดียวเนาะสะดวกขึ้น ก็เอาเก็บไว้ให้น้องเขากินอยู่นะไม่ใช่ว่าแม่กินคนเดียวค่ะ เมนูที่อร่อยมาก เมนูเพิ่มน้ำหนัก ให้กับเรา เนื้อของมะม่วงอกร่องเนาะ เขาจะละมุนลิ้นมากแล้วก็ได้ข้าวที่แบบข้าวมูนที่แบบฉ่ำๆข้าวนี่จะไม่หวานนะคะข้าวออกจะออกมันๆกะทิ จะมาได้ความหวานของมะม่วง เขาจะแมทกันเขาจะเข้ากันดีมาก แล้วก็แม่ดวงไม่ชอบข้าวที่มันมีกลิ่นที่ใส่นมแมวเหรอประมาณนี้แต่อันนี้เขาไม่ใส่นะเขาใส่แบบดอกมะลิเอา เวลาตักข้าวขึ้นมาใส่กล่องเขาจะเอาดอกมะลิมาโปะข้างหน้า แล้วเอากลิ่นกลิ่นของมะลิแท้ๆนะคะก็จะแบบชวนให้อยากกินหอมหอมมากโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจะปอกมะม่วงให้ดู สักลูกนึงลูกนี้เนาะปอกลูกนี้ซื้อมาโลละร้อยยี่สิบมะม่วงอกร่องนึกถึงสมัยเป็นเด็กเนาะไม่ได้ซื้อกินเลยอะเก็บที่บ้านกินเยอะแยะเดี๋ยวนี้หายากถ้าพูดตามหลักอกร่องเขามีกลิ่นหอมของเขาอยู่แล้วกลิ่นชวนอยากของเขาเขาจะหอมหวนของเขามีรสชาติที่หอมหวานแต่ส่วนมากนะแม่ดวงไปหาไอ้มะม่วงไอ้น้ำดอกไม้ไม่มีที่จริงแม่ดวงชอบมะม่วงน้ำดอกไม้เวลากินกับข้าวข้าวมูนอย่างเงี้ยน้ำดอกไม้เขาจะมีเนื้อเยอะแต่ถ้าเป็นอกร่องเนื้อมันน้อยแต่ความหวานความหอมนี่มามามาเยอะมากเนื้อไม่เยอะหรอกแต่ว่าเม็ดใหญ่ อกร่อง ส่วนตัวจะชอบกินน้ำดอกไม้มากกว่าได้เนื้อเยอะ แต่แม่ค้าไม่มี เลยต้องเอาอกร่องมา อร่อยนะ อร่อย นี่คือดอกมะลิ ของจริงเลยนะคะ อร่อยมาก ไม่ดูไม่มีใบตองมาลองก็เลยเอาแบบใบผักมาลองเนาะ ไปแล้วในคลิปนี้ ไปแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็ ขอคนละกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะกินไม่สุภาพพูดไม่สุภาพก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านนะคะแม่ดวงรัก เอฟ ซี แม่ดวงทุกๆคนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะไปแล้วค่ะในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ